สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับ Stylus Pen Pencil ครับ เป็นปากกา Stylus ที่ใช้ร่วมกับ iPad ได้ ที่มีราคาถูก ที่มีรูปร่างเหมือนกับ Apple Pencil Gen ที่ 2 ครับ ตัวนี้ได้มาจาก Shopee ครับ ในราคา 460 บาท ซึ่งก็เป็นการผ่อนชำระกับ S Pay Later ของ Shopee ครับ อยู่ในคลิปที่แล้วได้ทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองแกะกล่องกันเลยครับ นี่รูปร่างหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้ เป็นกล่องสีขาว เป็นกล่องสไลด์ครับ เมื่อสไลด์ออกมาก็จะเจอตัวแรกเลยอยู่ข้างบนเป็นซองหนังสีขาวนะครับ ข้างในเป็นกำมะหยี่นุ่มๆ แบบนี้ แล้วก็สายชาร์จ USB-A to USB-C นะครับ เพราะตัวนี้ต้องชาร์จครับ ตัวในซองมีหัวสำรองของปากกามาให้ 2 หัวครับ เป็นหัวสำรองแล้วก็ตัวปากกาครับ ตัวปากกาจะมีรอยตัดมุมหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นผิวเรียบเหมือนกับ Apple Pencil Gen 2 ครับ แต่จะมีจุดชาร์จ USB-C ตรงนี้ แล้วก็สถานะไฟตรงนี้ โอเค เดี๋ยวแกะ QC นี่ออกเลย น่าจะยังไม่มีแบตนะครับ เมื่อเสียบชาร์จแล้วก็จะมีสถานะไฟสีแดงขึ้นตรงช่องนี้นะครับ นี่มองเห็นไหมครับ น้ำหนักถือว่าเบานะครับ แล้วก็ตัวหัวตัวนี้ งานค่อนข้างดีเลย พลาสติกไม่ได้กองแก๊งเลยนะครับ พลาสติกดูแน่นมากเลยครับ แตะบนหัวปากกา 2 ครั้งครับ ไฟสีฟ้าจะขึ้นแบบนี้ ไฟสีฟ้าขึ้นแล้วก็สัมผัสได้เลยครับ อ๋อ แบบนี้ครับ โอเค ในการที่จะใช้ปากกาเขียนนะครับ เราสามารถใช้นิ้วเขียนอย่างนี้ได้ แล้วก็สลับกับปากกาได้ แบบนี้ หรือว่าจะวางมือลงไปเลยใน iPad แล้วก็เขียนได้ครับ นี่สลับกับมือก็ได้ว่าเราจะเลือกวงนี้ วงนี้ ตกแต่งตรงนี้ ตรงนี้ นี่ โอเค ระบายสีได้ ใส่ลูกเล่นได้ ปั๊บ ปั๊บ ว้าว ว้าว หรือว่าจะใช้มือวาดก็ได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ได้หมดทุกแบบ และปากกาก็มีความ เอียงก็ได้ เอียงได้ แต่จะไม่มีน้ำหนักของปากกา จะเป็นน้ำหนักเดียวกันไปหมด ประมาณนี้ครับ โอเค สวัสดีครับ ผม Apisit Oat โหตามมือเร็วเลยครับ ใช้ได้นะครับ ใครที่กำลังมองหาปากกาที่ราคาถูก แล้วก็ใช้ร่วมกับ iPad Pro ได้ นี่ผมใช้ร่วมกับ iPad Pro 2020 นะครับ ลื่นไหลเลยครับ ลองไปหาดูกันนะครับใน Shopee ครับ ราคา 400 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ